นี่แกจะเอะอะโวยวายเสียงดังอะไร ถ้าไม่อยากอยู่ออกไป
แม่ แม่ เดี๋ยวก่อนสิแม่
แล้วที่แกล่ะหายไปไหนตั้งหลายเดือน ไปเป็นอีตัวอยู่มุมไหน แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกมีลูกยังมีหน้ามาด่าฉันอีกเหรอ
หนูว่าแม่ต่างหากล่ะที่ตันหากลับ แกแล้วยังออกไปเที่ยวข้างนอกออกไปหากินหญ้าอ่อนละสิ
นี่แกว่ากูแก่ปัญหากลับ
เอ๊ะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ตื่นอีกเนี่ย
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
น้องพิงนี่มันคือใคร
นี่คุณแอบดูมือถือผมเหรอ
คุณบอกฉันว่าคุณไม่มีเงิน แต่คุณมีเงินไปซื้อกระเป๋าให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ
เงินผมเป็นคนหา ผมจะให้ใครมันก็เรื่องของผม เงินเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยมันซื้อความสุขของผมได้ คุณก็ทำหน้าที่งานบ้านของคุณให้ดีก็พอเรื่องอื่นคุณไม่ต้องยุ่ง
นี่คุณเห็นฉันเป็นแค่แม่บ้านงั้นเหรอ ที่ต้องตื่นเช้าทุกวันมาทำอาหารเช้าให้คุณดูแลลูกให้คุณทำงานบ้านให้คุณ วันๆฉันแทบจะไม่มีเวลาหายใจอยู่แล้วอะ เวลาทำอะไรไม่ถูกใจก็โดนคุณกับแม่คุณต่อว่า
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณอีกเนี่ย
ใช่ ฉันมันบ้า ฉันเคยบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันมีภาวะซึมเศร้าแล้วคุณเคยเหลียวแลฉันบ้างไหม
นี่แกจะเอะอะโวยวายเสียงดังอะไร ถ้าไม่อยากอยู่ออกไป
แม่ แม่ เดี๋ยวก่อนสิแม่
ไปออกไปจากบ้านฉันซะ ไม่ต้องออก
แม่เปิดประตูให้หนูเถอะแม่ ไตเติ้ลลูก แม่ แม่ หนูทนมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลนิ่ม นี่พี่เองนะ ตอนเนี้ยแม่โรคหัวใจกำเริบ อาการไม่ค่อยดีเลย อยู่ในห้องผ่าตัด ต้องใช้เงินประมาณสองแสนน่ะ แกลองปรึกษาสามีแกหน่อยนะ ว่าพอช่วยได้ไหม รีบหน่อยนะนิ่ม ฮัลโหลนิ่ม นิ่ม ฮัลโหล
ไตเติ้ลลูก ดูแลตัวเองด้วยนะ
นี่คุณ คุณจะทำอะไร คุณจบปัญหาด้วยวิธีนี้ คุณอาจจะหมดความทุกข์แล้วก็จริง แต่คนที่เขากำลังจะทุกข์อ่ะ ก็คือคนที่อยู่ข้างหลังคุณนะ
ฉันไม่รู้ฉันจะอยู่ไปทำไม ฉันเจ็บมามากพอแล้ว
คุณเจอปัญหาอะไร คุณบอกกับฉันสิ เผื่อฉันจะช่วยคุณได้นะ
คุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ชีวิตหลังแต่งงานที่ล้มเหลว ฉันต้องไปคลอดลูกเอง ต้องเลี้ยงลูกเอง ลูกไม่สบายฉันก็ต้องพาไปหาหมอเอง มีผัวก็เหมือนไม่มี ส่วนแม่ผัว ก็เอาแต่โขกสับฉัน ใช้งานฉันเหมือนคนใช้ ไม่มีใครสนใจความรู้สึกฉันเลย พวกเขาสนใจแต่ความสุขของพวกเขาเอง ทั้งๆที่เมื่อก่อน ฉันมีหน้าที่การงานที่ดี แต่เป็นเพราะพวกเขา บอกว่าจะดูแลฉันเป็นอย่างดี ส่วนแม่ฉัน ก็อาศัยอาชีพค้าขายตามตลาด เลี้ยงฉันมาจนโต ส่งฉันเรียนจนจบ แต่ในตอนเนี้ย ท่านป่วยเข้าโรงพยาบาล ต้องการค่ารักษาแค่สองแสน ฉันกลับไม่มีปัญญาหามาจ่ายให้ท่านเลย ฉันไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม
ถ้าคุณตายไปอ่ะ คุณคิดเหรอว่าคุณจะตายตาหลับ ทำไมคุณไม่ให้โอกาสตัวเอง ทำไมไม่ลุกขึ้นมาสู้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณอ่ะ ได้เห็นว่าคุณมีดีกว่าที่เขาคิด นี่มีอยู่ห้าแสน รหัสห้าหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ด ควรไปเป็นค่ารักษาให้แม่คุณนะ
เงินเนี้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอก
คุณรับไว้เถอะ ฉันไม่ได้ให้คุณฟรีๆ ฉันให้คุณยืม แต่ฉันมีข้อแม้นะ คุณต้องมาทำงานกับฉัน
ถึงแล้ว
ไตเติ้ลลูก
แม่
ไม่ลองนะคนเก่ง คิดถึงแม่ไหม ต่อไปเนี้ย แม่จะมาหาหนูทุกเช้าเลยนะ ดีไหมลูก
แม่แล้วอีตัวคืออะไรหรอ
ทำไมล่ะลูก
ย่าบอกว่า แม่ไม่กลับมาแล้วแม่คืออีตัว
หนูอย่าบอกพ่อกับย่านะ ว่าแม่มาหาหนู ฮัลโหล ไตเติ้ลลูก พ่อกับย่าไปไหนแล้วลูก
ไม่รู้ครับ
ไปเดี๋ยวแม่พาไปพักผ่อน
นี่แกกลับมาทำไม
แม่ไปไหนมา
ฉันไปไหนมาไหน ต้องรายงานแกด้วยเหรอ
นี่แม่ปล่อยให้เด็กหกขวบอยู่บ้านเองได้ไงอ่ะข้าวก็ไม่ให้กินไตต้นหิวเลยขึ้นไปหาของกินบนตู้เองจนตกลงมาหัวแตกอ่ะหนูถามแม่หน่อยเหอะแม่ยังมีหัวใจอยู่ไหม
แค่ตกลงมาหัวแตกแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ แล้วที่แกล่ะหายไปไหนตั้งหลายเดือน ไปเป็นอีตัวอยู่มุมไหน แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกมีลูกยังมีหน้ามาด่าฉันอีกเหรอ
หนูว่าแม่ต่างหากล่ะที่ตันหากลับ แกแล้วยังออกไปเที่ยวข้างนอกออกไปหากินหญ้าอ่อนละสิ
นี่แกว่าใครแก่ปัญหากลับ
หนูก็ว่าแม่นั่นแหละ เหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้น เก่งแต่ว่าคนอื่น ทั้งที่ข้างในตัวเองเน่าเฟะทั้งแม่ทั้งลูก ทำตัวเป็นไฮโซที่แท้ ก็แค่ไฮโซจำปลอม
นี่แก
ทำไมรับไม่ได้ยังไง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยแม่ด้วยลูก
แม่ แม่เป็นไรเนี่ยลงไปนั่งกับพื้นทำไม แล้วนี่ คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไปคุยดีกับมันทำไม แกต้องจัดการมันให้แม่นะให้มันมากราบตีนแม่ไม่งั้นแม่ไม่ยอม
นี่ คุณก็ขอโทษแม่ผมไปซะสิ
เรื่องอะไรฉันจะขอโทษล่ะฝันไปเหอะ
ยอมยอมหน่อยเถอะท่านก็อายุปูนนี้แล้ว คุณก็ขอโทษแกสิ
นี่แกทำอะไรลูกฉัน
คุณตื่นได้ละ คุณแหกตาดูนี่ เลือดบนหัวของลูกคุณอะ
แม่
งามหน้ากันทั้งแม่ทั้งลูก อีกคนก็ออกไปสังสรรค์ที่ไหนไม่รู้ ส่วนอีกคน ก็มัวแต่ออกไปแลด ทิ้งเด็กให้อยู่คนเดียวในบ้าน พวกคุณยังมีความเป็นคนกันอยู่ไหม
แกจะมาโยนความผิดให้ฉันสองคนได้ยังไง แกเป็นแม่ แกไปไหนทำไมไม่มาดูแล
ใช่ หนูเป็นแม่หนูมีหน้าที่ดูแลลูก แล้วไอ้คนที่เป็นพ่ออ่ะเคยทำหน้าที่ของตัวเองบ้างไหม ตั้งแต่ลูกคลอดมาจนถึงตอนเนี้ยเคยอุ้มลูกกี่ครั้ง เคยป้อนนมลูกบ้างไหมเคยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลูกบ้างไหม
พอได้แล้ว ผมต้องออกไปทำงานนอกบ้านทุกวันอ่ะ
นี่คุณออกไปทำงาน หรือออกไปนอนกกผู้หญิงกันแน่
นี่
พอกันที หมดเวรหมดกรรมกันสักที ต่อไปเนี่ยต่างคนต่างอยู่ ส่วนลูกอ่ะ ฉันดูแลเอง แล้วถ้าหากพวกคุณสองคนยังตามมารังควานฉันกับลูกอีกแล้วก็ เราได้เห็นดีกันแน่ หวังว่าหลักฐานพวกเนี้ย คงจะพอให้ฉันฟ้องหย่าคุณนะ
นิ่ม คุณอย่าทำแบบนี้กับผมเลยนะ ผมขอร้อง ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้วจริงๆ คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ ผมจะไม่ทำให้คุณกับลูกเสียใจ นะ นะ ผมขอร้องอ่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ ฉันอาจจะใจอ่อนให้โอกาสคุณ ฉันขอเตือนคุณอีกครั้งนะ อย่ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตฉันกับลูกอีก ครั้งเนี้ยฉันเอาจริงแน่